ไปสอบวันสุดท้ายแล้ววันแรกเดียว ถือปืนมาทำไมเนี่ย เฮ้ยวันนี้โรงเรียนนี้ก็น่าจะสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ฉันไปสอนโรงเรียนไหนก็ไม่รู้ จำไม่ได้ก็ไปมั่วๆแล้วก็กันนะ ฉันจำโรงเรียนในของฉันไม่ได้ ขับรถตัวเองนี่แหละดีมากแล้ว หาเสื้อผ้าของนักเรียน เฮ้ย ไปดีกว่าวะ เนี่ยปืนของนั่นมันด้วย เนี่ยเพื่อนนั้นเล่นไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง เดี๋ยวปีหน้าฉันก็จะขึ้นประถมแล้ว ไปขึ้นมสามแล้วมสามไปขึ้นที่โรงเรียนอื่นดีกว่า นี่จะเอาเครื่องปืนของมันก่อน ฉันไม่เอาปืนของนั่นแหละ ฉันรีบไปโรงเรียนดีกว่า นี่พวกเธอจะไปไหนกันหรอ ตอบมาหน่อยสิแล้วเธอชื่ออะไรอ่ะฉันเป็นเด็ก ตามเธอหน้าอย่าบ่นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันก็เพิ่งย้ายวันนี้วันแรกเหมือนกัน อ๋อทำไมเธอเพิ่มผมยาวจังเลยล่ะ นี่เธอทำไมเขาให้มายืนตรงนี้ ก็ฉันโดนอีแก๊งนั้นทำร้ายมา ไม่รู้ฉันจะเจ็บปวดแค่ไหนแล้ว แม่มีบุญแล้วแหละ เออช่วยจัดการให้ ฉันรู้แล้วนะสำหรับบุญฉัน แต่ฉันเป็นกระสือฉันจะถอดทายาทกับใครดี ไม่ปักจะเกิดอันตรายตายเอา ฉันเป็นซาตานนี่หว่าแต่ วันนี้เบื่อจังเลยเนี่ย ไปต่อสู้กับมันก็ไม่ได้ มันก็มีพลังเยอะ เฮ้ย มันไม่ใครเป็นกระสือเลยนี่ ตั้งแต่การกระสือ เด็กสมัยนี้มันเรื่องมากจริงๆเลย เฮ้ย ไปหาเด็ก ไอ้นั่นมันใครเนี่ยไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย เราไปถามดูสิ เนี่ยเธอเธอเป็นใครรูปเปล่าเนี่ยฮะป่าเปล่า เธอชื่ออะไรล่ะ เธอเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม ใช่เราเป็นเด็กใหม่อะเธอ ฉันชื่อว่ามาลานะ ส่วนเธอล่ะ ชื่อมาลาสินะ ส่วนเรา ฟ้าใสนะ สวัสดีรู้จักนะฟ้าใส เดี๋ยวนี้รู้จักด้วยนะ มีนา จะมีชื่อมีนาที่ไหนล่ะ จะบอกแล้วว่า นี่ฉันที่จริงแล้วฉันก็ไม่ได้ชื่อมาลาอะไรนะ แต่ฉันเอาชื่อเพื่อนฉันมาน่ะ เออถ้าเอาเอาชื่อจริงเธอเลยเออฉันเลยก็ได้ ฉันชื่อชบาน่ะ เออโอเค รู้จักนะชบา งั้นฉันขอไปก่อนนะ เฮ้ยทำไมเขาทนฝนได้ขนาดนี้ เฮ้ย แค่นี้ฉันก็รู้แล้ว ไปไปทำกับทำขนมอะไรแบบนี้ดีกว่า น่ามันไส้จริงๆเนี่ยแกโต๊ะของฉัน นี่ประวัติมันนี่ใครแฝงใครแฝงประวัติให้ฉันเนี่ยแถมยังยังไม่ชื่อของ ของใครแล้ววะชบาด้วยอ่าดูแค่นี้มันก็รู้แล้วว่ากูมึงเป็นกระสือ ฮะขอบคุณมากที่คนที่ส่งกฎหมายมาให้ จะฆ่ามันหมดจนฆ่ามันให้แม็กเลยหยิบแม่สัตว์ เป็นกระสือนะ เฮ้ยเธอเธอยืนทำไงฉันกลับห้องแล้วแกมาได้อยู่ฉันรู้เป็นแล้วนะว่ามึงอะเป็นกระสืออิชบาฮะจริงๆแล้วกูจะฆ่ามึงแล้วนะอีบ้า ฮะ ใครเป็นคนบอกมึงกูบอกมา แล้วกฎหมายที่เขาเขียนไว้ในสมุดเนี่ยนะมันคืออะไรล่ะ เธอเอาเรื่องนี้มาจากที่ไหนอีนามพลชัยแน่ อ้าวรู้จักด้วยเหรอ คืนนี้เต็มตัวตายในนะอีกระสือเวน ตายได้เลย เออมาสู้แน่ว่า ว่าใครกับมึงจะตายว่ะเพื่อนโอ้ อารมณ์เสีย ฉันรู้สึกเปลี่ยนทรงผมแล้วมันก็สวยมาก ใครบอกกันนะว่ามันกูกูไปกระสือ จะคอยดูว่ามันเป็นกระสือจริงๆไหม นี่เธอ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ยต้องมาถามฉันเลยฉันรู้หมดแล้ว อ๋ออย่างนี้นี่เองหนูว่าสารแหน่เกินไปจ๊ะ พรุ่งนี้เจอกันที่คาเฟ่นะอีเวน เออเจอกันที่คาเฟ่ว่าใครจะเก่ง ไหนวะไอ้บอกที่จะมากูจะคอยดูมึงไงตอนนี้แต่กลางคืนแล้ว <laughs> ให้บอกว่ามันจะเจอกันที่โรงแรมไหนวะ กูมาแล้ว ไหนจะถอนวะได้ก็แกอยากดู เอาเลย เอาเลยนะแต่ข้าเกเต็มไส้วักไส้เกลมามันจะไส้สตาร์ท
พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
มึงทำให้กูออกมาเอง มันก็สมควรตายอีเวน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าหน้าที่อาราธนาศีล
มึงก็มึงมึง
ประธานสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์สิริสวรรค์สถิตพระทัยชัยธรรมและทำเนียบองคมนตรีแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาติระบุว่าตำแหน่งองคมนตรีมาจากการเลือก